สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเบิ่งควายพี่น้องควายมื้อนี้ พี่น้องเดาเบิ่งราคาอ่าเบิ่งควาย ควายจะเบาบางกว่าทุกวันพี่น้องจะเบาบางกว่าทุกปกติ เนื่องจากเมื่อวานนี้พี่น้องควายเข้าตลาดหลายแต่ว่าในห้อยจากเวียดนามเพิ่นมากวาดเอาพี่น้องโดยเฉพาะ ควายสายเนื้องัวควายผู้นี่จะถูกกวาดได้พี่น้องจาก ห้อยเวียดนามเพิ่น ราคาสิเป็นจังไดมื้อนี้คอยชมเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลเฮาสิได้มีกำลังใจในการพาพี่พาน้องออกชมออกเปิดราคาที่ตลาดนัดต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องรับชมกันอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อทักทายกันมาผู้ใดอยู่จังหวัดใดพี่น้องพี่น้องทางสปป.ลาวก็ทักทายกันมาพี่น้องเป็นจังไดราคางัวทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดบ้างอ่ะมาเบิ่งบาดนี้สิสอบถามรายละเอียดไปรายตัวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะพี่น้องเนาะ อ่ะงัวควายงามหลายอยู่พี่น้องสายควายงามนี่ในห้อยจากเวียดนามเพิ่นจะบ่ค่อยซื้อแต่ว่าเพิ่นจะซื้อสายเนื้อเห็นบ่มันจะเบาบางเลยพี่น้องสายเนื้อแต่ก่อนนี่แน่นแถวนี่เดี๋ยวนี้บางเบิดเลยพี่น้องเนาะอ่ะ มาเบิ่งพี่น้องนี่
จ้ะเมื่อย
ควายแม่ลูก แม่ลูกบ่ครับ ของของห้อยบ่
บ่ค่ะบ่
ของผู้ใด
บ่รู้จักค่ะ
โอ้นึกว่าของห้อย อ่ะ มางามพี่น้องเอ้ามาเปิดคลิปสวัสดีครับน่าขออนุญาตเปิดคลิปด้วยนี่พี่น้องมาเปิดคลิปกับควายเพิ่นได้มาจากตัวครับมื้อนี้
สวัสดีครับ แม่สาวสามตัวครับ
แม่สาวหน่อยสามแม่สาวหน่อยมีตามงามต้นโตเพิ่นมาคือดีแท้เบิ่งราคาก่อนพี่น้องตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สองตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
โอ้รายละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ
ครับพอกันเลยครับสามตัว
โอ้ต่อกันเลยรายละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รายละได้พี่น้อง รายละ เจ็ดหมื่น อ่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัวนั้นใหญ่กว่าหมู่แต่ว่าตัวนี้สีสันดีวงเขาดีพี่น้องหน้าตาตนโตดีดีพี่น้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยแต่ละตัวพี่น้องเบิ่งรายละเอียดทั้งหลัง มาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ควายบ่หลายพี่น้องคุณนะนี่ตัวนี้ก็งามพี่น้องตัวนี้งามเนาะ ราคาเท่ากันแต่ว่าตัวนี้งามพี่น้อง โอ้เลือกได้เลยเพิ่นว่าเลือกเหมาไปทั้งสามตัวชุดนี้ก็ได้เลยลดให้พิเศษเนาะ ว่าเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้งามพี่น้อง หน้าตาดีดีตนโตดีแข้งขาดีอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง เนาะหางก็งามเนาะพ่วงพ่วงหางงามอ่ะตัวนี้ใหญ่ขึ้นมากกว่าหมู่แต่ว่าสีสันบ่เท่าใดแต่ว่าตัวนี้สีสันดีพี่น้องงามดีตัวนี้ก็น้อยลงมาแน่แต่ว่าก็ดีพี่น้อง รายละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต่อใส่กันเอาไปเขาข้อเขาค่ายชุดตั้งฟาร์มสามตัวนี้ ได้เลยพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับบัน
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสองเพิ่นมาจากว่าปีปทุมเนาะสารคามพี่น้องเพิ่นได้ควายชุดแม่สาวน้อยสามตัวมาราคาต่อกันเลือกเอาเลือกสิซื้อใส่กันทั้งสามตัวต่อรองได้หลายเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม โอ้ยบาทนี่ห้อยท่อมได้มา รอทอห้อยท่อมอยู่ <laughs> บ่ทอเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งควายห้อยท่อมบาทนี่
พอพัน
พอพัน
ปีครึ่ง
ปีเครื่องแล้วพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นสูงบ่พอร้อยพี่น้อง
เก้าสิบสองเซน
เก้าสิบสองเส้นเพิ่นวัดมาเรียบร้อยยืนขึ้นมาเทเนี่ย สมเป็นพระเอกอีหลีตัวนี้ป๊าดยืนอีหลาติงแน่ก็ได้ตัวนี้
ตัวผู้นะครับตัวผู้
<laughs> นั่นล่ะตัวผู้พอพันธุ์เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคอกพอค่าย
ไปไว้ร้านกาแฟร้าน
เอาไปเป็นพอคุ้มฝูง <laughs> มันสิคุ้มได้อยู่วะนี่ ผมย่อลงมาทายได้พี่น้องมันคือใหญ่ซื่อๆแต่ว่าบ่แม่นสูงร้อยเก้าสิบอ่ะสูงเก้าสิบสองตอนนี้พี่น้องบ่พอร้อย เอาไปคุ้มฝูง คือยืนดีแท้ล่ะ <laughs> สายประกวดเนาะสายประกวดนิ่งครับพี่น้องติงก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เปิดเท่าไหร่ห้อยท่อม
หมื่นหกครับ
เปิดไว้สิบหกพี่น้องในราคาพอพันนี่พี่น้องนี่ มันย่านหรือจังไดเมื่อยืนดีเนี่ย <laughs> หมื่นหกว่าซ่านห้อยท่อมเพิ่นว่าพี่น้องเอาไปเป็นพอพันอย่างเดียว อย่าไปเป็นแนวอื่นเลยเพิ่นว่าเอาไปเป็นพอพัน โอ้ยควายแคระเนาะเขาเอิ่นควายแคระแต่มันบ่แคระพี่น้องยืน ปานได้สิติง <laughs>
หู้หู้ขี้ก็ได้
ขี่ก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องแต่ปีครึ่งละซ้ำนี่
เล็กน้อยก็ขี่ได้
สองปีมันสิซ้ำได้ <laughs> โอ้
มันมีแต่ขี้ผึ้งออกข้าง
มันสิเพิ่งออกข้างเนาะ
ครับ
มันเตี้ยพี่น้องควายแคระพี่น้อง ห้อยท่อมเอามา ให้พ่อแม่พี่น้องแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเป็นพอพันธุ์เพิ่นว่าโอ้ยบักรอๆเลยยืนกะรอ หน้าตากะรออ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
เก้าสองห้า
เก้า สอง ห้า
หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่ง เจ็ด สาม หกพี่น้องสิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยต่อรองได้จักน้อยเนาะ
ครับน้อยเดียวบ่ได้
จะต่อหลายเด้อว่าซั่นมันบ่ได้เปิดผ่านหลายเพิ่นว่าอ้าวผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาพี่น้องเอาไป อยู่ในร้านกาแฟก็ได้เอาไปเลี้ยงอยู่ในบ้านก็ได้ตัวนี้เนาะ
ไปในบ้านก็ได้
โอเคเลยโอเคขอบคุณหลายๆหมาหน่อยท่อมโอ้ยได้มาพ้อควายแคะเพิ่นควายแปลกเพิ่นพี่น้องบักผู้น้อยปีเครื่องซ้ำนี่เก้าสิบสองเส้นถอนได้พี่น้องบ่พอร้อยอ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่ง เท่าไรนี่ สิบเก้าปาดแม่สาวหน่อยเนื้อหอยเพิ่นสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้แต่ว่าเสียดายแต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์โทรซั่นล่ะจักสิเอาเบอร์โทรเพิ่นใดเพิ่นว่าเออหรือใดล่ะบ่เบอร์โทรบ่ทันมีอยู่เพิ่นว่าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้เอ้ามันหมานเด้อครับผม อ่ะอย่างต่อปู้เพิ่นคือมา นี่กันหลายแต่ทางพี่พี่น้อง บู๊ยพี่น้อง ควายงาม ปาดเพิ่นคือหุ่มหลายแท้ ปาดมาเบิ่งควายงามพี่น้อง สูงสิได้อยู่ร้อยสี่สิบพี่น้องสีสันตนโตมาโพดพี่น้องแข้งขาดีดีเพิ่นกำลังต่อรองกัน ขออนุญาตชมการต่อรองนำเด้อ ขออนุญาตชมการต่อรองนำเพิ่นเพิ่นได้กันแล้วบ่ เพิ่นได้กันแล้วบ่ สองหมื่นแปดร้อย โอ้สองหมื่นสามพันแปดร้อยบื้ยพี่น้อง
มากอยู่บ่ถามว่ามากบ่เหนียว
โอ้ยพี่น้อง อืม
ไปไปมา
โอ้เพิ่นสิได้กันล่ะเพิ่นสิได้กันล่ะบื้ยพี่น้อง
ไปเฮ็ดใบมาไป
หน้าหมอทองควายใหญ่ควายงามสองหมื่นสามพันแปดร้อย สองหมื่นสามพันแปดร้อยเพิ่นกำลังได้กันพี่น้องเพิ่นกำลังได้กัน ควายงามควายใหญ่อ่ะ ย่างต่อมาทางพี่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย มื้อนี้บอกไว้ก่อนว่าควายหน่อยพี่น้องเพราะว่าในห้อยจากเวียดนามเบิ่งที่ละพี่น้องแต้มสีบ่ทันไปส่งก็หลายอยู่ บ่ทันได้ไปส่งก็หลายเพิ่นกว่ากวาดเอาไปบักหลายหนึงพี่น้องขออนุญาตนะครับผม อ่ะแม่บ้านๆเนาะ
แม่เปิดบาท
แยกลูกมาบ่ครับนี่หรือแม่สาวอยู่
ลูกมันมีอยู่ครับ
เฮ้อ โอ้ลูกมีอยู่ ใส่ล่ะลูกไปเที่ยวแล้ว ลูกลักหนีแล้ว <laughs> โอ้ลูกลูกสาวบ่ลูกสาวหรือลูกชาย เอ้าลูกงามอยู่เด้พี่น้องลูกงามงามเดี๋ยวเพิ่นถือมาอยู่ลูกชายเพิ่น นี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นสูงประมาณบืนใส่ร้อยสามสิบสีสันดีตนโตดีแม่เพิ่นพี่น้องจ่ายลูกงามพี่น้องลูกชายเพิ่นผมเห็นอยู่อ่ะเบิ่งหน้าตาเพิ่น อ่ะลูกแรกเนาะ ลูกแรกสดๆอยู่พี่น้องลูกแรกสดๆอยู่พี่น้องเบิ่งอ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งลูกชายเพิ่นเนี่ยลูกชายงามเลยพี่น้องนั่นอ่าลูกชายเพิ่นลูกชายเขาแต่ได้พอพอเดือนออกพี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องอ่าลูกชายงามของเพิ่นอยู่อ่ะนี่แม่เพิ่นเปิดเท่าไหร่โคมนี่
เก้าสาม
เศร้าสาม อ๋อเปิดไว้สองหมื่นกับสามพันพี่น้อง ลูกผู้แม่ลูกผู้โอ้ยสุดยอดสุดยอดเพิ่นมาจากไสครับ
มาจากอุทุมพร
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ
ศรีสะเกษกันเอง
กันเองมาจากตลาดนัด
สมปอย
บ้านสมปอยหน่อยพี่น้อง
แมน
อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับผม
ศูนย์แปดสี่สี่
ศูนย์แปดสี่สี่
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดพี่น้องยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกได้พี่น้อง
อีแม่
ลูกผู้ได้พี่น้องนั่นลูกเพิ่นไปเบิ่งลูกอีกเทื่อนึงลูกงามอยู่ได้พี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นบ่หัวซ่าลูกอ๋อบ่หัวซ่าแม่เลยเนาะโอ้ยเคเลยอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม ขออนุญาตครับ อันแม่เลือดผู้นี่ แม่อุ้ยแม่สาวหน่อยเมื่อสีสันดีเถอะพี่น้องเบิ่งแม่สันเออแม่สาวหน่อยสีสันดีดีสีออกอ่าเขาเอิ่นว่าสีดอกเหล้าพี่น้องงามงาม ท้ายสูงอ้อเพิ่นสูงอยู่ประมาณบืนใส่ร้อยยี่สิบเพิ่นสูบืนใส่ประมาณต้นโตดีเนื้อหนังดีท้ายดีพี่น้องพูดนะ พูดนะโอเคเลยพี่น้องโอ้พี่น้องเนาะ โอเคเลยพี่น้องอ่ะเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปหมื่นหกพันครับ
หมื่นหกพันพี่น้องแม่สาวงามพี่น้อง สาย พัฒนาลูกพ่อดังลูกมีเรามีก่อแต่ว่าเพิ่นคือสิบ่ฮู้ดอกเนาะพ่อเพิ่นเนาะ
บ่ฮู้ครับ
บ่ฮู้แต่ว่าลูกมีเรามีก่อแน่นอนเบิ่งต้นโตแข้งขาเพิ่นแล้วพี่น้องเปิดไว้หนึ่งหมื่นหกพัน โอเคเลยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
สี่หกสองห้า
สี่หกสองห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้หมื่นหกพันเนาะหมื่นหกพันเพิ่นเปิดไว้อ่ะงามของเพิ่นพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม มาขออนุญาตเพิ่นทางพี่พี่น้อง
เก้าสิบ
ขออนุญาตครับแม่ลูกบ่
แม่ลูกลูกแม่ครับ
ลูกแม่ป้าแม่เพิ่นพี่น้องป้าเบิ่งแม่เพิ่นก่อนพี่น้องแม่ไม่แง่ใหญ่ขนาดเบิ่งงเขาเพิ่นพี่น้อง ลูกตัวที่สามบ่
ลูกซี่ครับ
ลูกสี่แล้วป้าโอ้ตัวที่สี่ได้แล้วพี่น้องแข้งขาตนโตบักพร้าวเพิ่นแม่งามเลยพี่น้องแม่ใหญ่แม่งามสูงเท่าใดคือแม่เพิ่นคือ
ในลูกตัวที่สี่ครับ ร้อยวัดกันว่าหันร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเป๊ะเลยเพิ่นว่านี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวสีสันดีดีพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นสีสันดีร้อยสี่สิบนี่แม่เพิ่นแม่บักใหญ่ทองอ่างดีดีพี่น้อง อุ้ยแม่ใหญ่แม่งาม เปิดเท่าใดบาทนี่
เปิดไว้สี่เจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดในราคาแม่ลูกเด้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่แม่ใหญ่ร้อยสี่สิบ สี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบุ้ยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองห้าสาม
สองห้าสาม
สี่เจ็ดห้าสี่ครับ
สี่เจ็ดห้าสี่พี่น้องผู้ใดสนใจกับฝ่าวโทรมาต่อรองเพื่อนได้เพื่อนมาจาก
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเท่าเนาะโอเคเลยเอาขอบคุณหลายๆมานครับผมแม่ใหญ่ลูกงามสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้อ่ะโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะ ทางต่อ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเนาะพี่น้องเนาะ ควายเริ่มจะลอยล้อพี่น้องเพราะว่าในหอยจากเวียดนามเพิ่นเข้ามา ในหอยจากเวียดนามเพิ่นเข้ามาขออนุญาตครับผม แม่สาวน้อยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดเท่าไหร่ครับ
ฮะ
เปิดหมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่พันต้นโตมันคือดีแต่มันกินยังมากเนาะอ้วนข้างเนาะอ้วนอ้วนหมื่นสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะ แต่ว่าเพิ่นคือสิบ่สะดวกปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ หมื่นสี่
หมื่นสี่หมื่นสี่
โอ้พี่น้องราคาราคาควายหมื่นสี่ตัวแม่ต้นโตดีเนื้อหนังดี
ถือตัวเนาะขามัน
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งเอาอ่ะ
ป๋าป๋า
หมื่นสี่
อันนี้ขายให้ถือครับพี่
หมื่นสี่ อ่ะ ขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม มาเบิ่งควายหอยแหกได้จังได้มามื้อนี้หอยแหก เบิ่งบรรยากาศ อืม หอยแหกได้จังได้มามื้อนี้
โอ้ย
แม่บ้านๆเนาะ
แม่มันบ้าน
แม่บ้านๆหอยแหกได้มาสดๆอยู่พี่น้อง ได้ลูกมาแล้วบ่นี้แยกลูกมาพี่น้องแม่บ้านๆสูงร้อยสามสิบบืนใส่ร้อยสามสิบสีสันดีอยู่ในควายหอยแหกเพิ่นได้มา แต่ว่าเป็นแม่บ้านๆพี่น้องความสูงร้อยสามสิบธรรมดาเพิ่นได้แต่ควายใหญ่มากแต่ว่ามื้อนี้ได้ควายบ้านๆมามาฟังราคานำเพิ่นเพิ่นสิเปิดเท่าใดแต่ว่าต้นโตดีอยู่พี่น้องยาวดีแข้งขาดี สีสันดีเปิดเท่าใดหอยแหก
เปิดไปเท่าสามครับ
สองหมื่นกับสามพันยาวอยู่เด้อพี่น้องยาวเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สดๆอยู่พี่น้องสองหมื่นกับสามพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยเป็นตาต่อรองของเพิ่นอยู่พี่น้องบ่น้อยเด้พี่น้องใหญ่อยู่ โอเคอยู่อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้แฮก
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้าเจ็ดศูนย์ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยแหกได้มาตัวเดียวนี่บ่
ครับ
มาแน่แล้วบ่
ด่วนๆเลยครับ
ฮะ
โทรด่วนๆเลย
โทรด่วนๆเลยว่าซั่นเพิ่นสิได้ขายแล้วเพิ่นนั่นเพิ่นว่าเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้อง ควายคือคักมื้อนี้พี่น้องคือคักและกะ เริ่มจะบ่มีมีแตะกาเพิ่นกาไว้พี่น้องเบิ่งติล่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายเพิ่นกาไว้เบิดแล้วพี่น้องเพราะว่านายฮ้อยจากเวียดนามมาเพิ่นว่าเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายกันพี่น้อง อ่ะ อู้ยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ นายฮ้อย หลาย หลักก็คือคักพี่น้องการซื้อการขายกันคือคักแห้ง โอ้มาเบิ่งควายเขานี่แน่พี่น้องมาเบิ่งเขา ควายผู้ใดนอนตัวนี้แม่บักใหญ่เขาเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้อง เขาหยังเขาเอิ้นเขา โอ้ยพี่น้อง
แม่ลูกหัวหน้าแม่ลูก
แม่แม่ลูกบ่เขาเอิ้นเขาหยัง <laughs> โอ้ยเบิ่งวงเขาผมอ่อนซ่อนเขาก็เลยมาถ่ายแม่สีเนาะ สี ออกดำมืดเลยพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นตนโตสูงบ่ถึงร้อยสี่บ่
ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองความสูงเพิ่นแม่ใหญ่เลยพี่น้องบ่แม่น้อยเบิ่งความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบสองเดี๋ยวจะไปเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นผมอ่อนซ่อนเขาเพิ่นวงเขากว้างแห้ง หางเพิ่นดีเดี๋ยวมาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องลูกตัวแม่เด้พี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นโอ้ลูกสาวสีสันดีดีพี่น้องลูกสาวสีสันดีครับพี่น้องเนี่ยงามเนาะลูกสาวงามเนาะจ่ายลูกดีพี่น้องแม่บักใหญ่จ่ายลูกดีถ้าแม่ใหญ่จังซี่ลูกก็สิใหญ่นำเด้พี่น้องเบิ่งเอาพุ่นแม่บักใหญ่ลูกสาวงามเปิดเท่าไหร่คมนี่
สี่หมื่นเจ็ด
สี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้อุ้ยแม่นมงามพี่น้องสี่สิบเจ็ดคมนี่แม่ลูกลูกแม่แม่บักใหญ่เอ้าคมนี่อีก
พวกนี้ก็ราคาเดียวกันครับ
สี่สิบเจ็ดราคาเดียวกันลูกสาวก็งามคือกันพี่น้องนี่ลูกสาวคือกันสีดอกเหล้า นั่นแม่เพิ่น
ตัวนี้สามเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดวงเขางามงามพี่น้องต้นนี้วงเขางามวงเขาซ้อน อุ้ยขั้นซ้อนวงเขาขั้นซ้อนพี่น้องพูดนะ วงเขาขั้นซ้อนงามเปิดกว้าง ร้อยสามสิบเจ็ดความสูงเพิ่นแต่ว่าก็เปิดท่อกันสี่สิบเจ็ดเนาะเปิดไว้ราคาเดียวกันสองโคมเพิ่นได้มามีแต่โคมใหญ่ๆพี่น้องนี่แม่นี่ใหญ่ลูกสาวสาวงามลูกสาวทั้งสองเลย
ครับลูกสาวทั้งสอง
โอ้เพิ่นได้มาคือเยี่ยมแต่ว่ามาจากไสครับนี่
มาจากไอ้หนองเรือครับ
หนองเรือ
หนองเรือขอนแก่นครับ
โอ้อำเภอหนองเรือขอนแก่นควายมาจากขอนแก่นพี่น้องมาไกลเลยเพิ่นได้มาโคมบักใหญ่พี่น้องสี่สิบเจ็ดเปิดไว้ พี่น้องก็สนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้แม่นี่งาม เขาขั้นซ้อนลูกสาวก็สวยพี่น้องพูดอ่ะลูกสาวสีดอกเหล้าดีดีอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าศูนย์
ห้าแปดห้าศูนย์ทบทวนอีกทีหนึ่ง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าศูนย์
ห้าแปดห้าศูนย์ก็สิทบทวนเพราะว่าราคาเพิ่นพ่อซื้อพี่น้องพ่อต่อรองโทรมาต่อรองฝ่าวมาโทรมาต่อรองสองคม
พวกกระแสงความ
แมนแล้วเนาะ
ถือครับ
มันถือแล้วเนาะโอเคฝ่าวโทรมาพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันมาครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลน้ำเนเด้อ อ่ะ สวัสดีครับห้อยปูมื้อนี้มาพบพ่อกับห้อยปูบ้านดอนเพิงพี่น้องได้ควายรอมา
ค่อยรอ
รอจังได้กระสู่เจ้าของบ่ได้ สู้ห้อยปูบ่ได้
โอ้ครับ
ห้อยปูรอกว่าโอ้แข้งขาดีเนาะ
ครับ
หน้าตาดีตนโตดีพี่น้อง โอ้เนาะงามสีสันดีดีพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องบ่ทันเต็มปานใดเท่าน่ะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะถ้าใส่น้ำเลี้ยงเข้าไปโอ้ยพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นวงเขาเพิ่นดีเด้อพี่น้องพูดน่ะแข้งขาดีพี่น้องห้อยปูเปิดเท่าไหร่
หมื่นแปดพันห้าครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อยดิพี่น้องบักผูหน่อยตัวนี้หมื่นแปดพันกับห้าร้อยงามอยู่พี่น้อง โอ้ย
หน้าตาเขา
เนาะหน้าตาดีเนาะวงเขาดีเนาะนี่หน้ารอดี
หน้ารอดีหน้าวงเขาก็ดี
ขาดตาน้ำเลี้ยงนิดนึงแข้งขาก็ดีพร้อมพี่น้องอ่ะ
หน้า ครับ หน้ากับโหนกดี
เนาะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยปู
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าหก
สี่เก้าหก
ห้าสามศูนย์หก
ห้าสามศูนย์หกห้อยปูจากดอนเพอศรีเมืองใหม่บุรีราชธานีได้
ราคาแบ่งปัน
แบ่งปัน
ครับครับราคาแบ่งปัน
หนึ่งหมื่นแปดพันกับห้าร้อยพี่น้องว้าวโทรมาเพิ่นว่า
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
เอาไปเป็นพอขอกพอไข่พอพันพอคุ้มฝูงได้สบายเลยมันรอดีโอเคครับผม
ครับ คุ้มสูงได้สบายเลย ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆหมาเด้อหอยปูคณะไปใส่เบิดคณะเฮา
ขอบคุณครับ
<laughs> อ่ะยังต่อพี่น้อง มาเบิ่งควายงามทางพี่พี่น้องควายงาม อืม มาหลายอยู่บ่น้องเรือเฮา
พอครับมีแต่ผม
โอ้บ่โอ้มันหมานเด้อครับ เบิ่งควายตัวนี้ ห้อยกอบ รูปรอ <laughs> ได้แม่สาวน้อยบ่นี่แม่สาวน้อยคือมาสวยแต่ห้อยกอบโอ้ยสวยอีหลีเด้อพี่น้องควายเพิ่นงามพี่น้อง สายบ้านๆแต่ว่ามันงามพี่น้องต้นโตดีเนาะร้อยยี่สิบเจ็ดได้บ่หรือร้อยยี่สิบเท่าใด
ประมาณร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าเนาะประมาณร้อยยี่สิบห้าโตยาวอาหลาดเด้อพี่น้องสายบ้านๆท้ายดีแข้งขาดีพี่น้องเปิดไว้เท่าใด
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพัน นี่พี่น้องแม่สาวตัวนี้พี่น้องโอ้เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นเป็นตาต่อรองของเพิ่นนี่พี่น้องสองหมื่นสองพันพี่น้องห้อยศาสตร์ก็กำลังสนใจ สองหมื่นสองพัน
ขายบ่ได้ผมรูปหลาย
โอ้ ห้อยศาสตร์ให้เท่าไหร่แล้ว
เพิ่นให้หมื่นหก
โอ้ ไก่ ไก่กันแล้วไก่กันแล้ว สองสอง ห้อยฝนกับห้อยกอบ
เก้าพันลดไปเอา
อืมอืม
บ่เป็นบ่
โอ
ขายมัน้ขายมันขายยาก
โอ้ ห้อยศาสตร์
รถสิครับใหญ่ๆรถมันจะขาย
<laughs> ห้อยศาสตร์มาแล้วบ่มื้อนี้
อีกตัวหนึ่งหมอ
โอ้อ้าวโอเคมันหมาน
ตัวห้องก็มาบ่
บ่มาสายงัวหัวตาจิมาสายควาย ห้อยก็เปิดไว้ยี่สิบสองเนาะสองหมื่นสองพัน
แม่นครับวางเสียวหมื่นเก้าโลดเอา
โอ้คันลดได้อีก
แม่นครับ
บ่ทันต่อรถล่ะโอ้ห้อยกอบใจดีลดพิเศษอีกโอ้โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยกอบ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
หนึ่งห้าหกสี่
หนึ่งห้าหกสี่พี่น้องห้อยกอบจากบ้านสะพือตะการพืชผลบุรีราชธานีได้แม่สาวงามได้พี่น้องบ่ธรรมดาสองหมื่นสองพันเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาต่อรองได้น้องห้อยกอบเนาะมาแน่ละบ่มื้อนี้
สิค่อย
บ่ โอ้บ่อ้าวขอบคุณหลายๆหมาน
ย่านแต่บ่ได้ขาย
มาเบิ่งควายเขางามพี่น้องข้องหอยแฮกข้องหอยโอ่งปาดควายงามพี่น้องงามงาม หอยโอ่ง หอยโอ่งสูงเท่าไหร่คือนี่ ร้อยสี่สิบห้าเบิ่งเขาเพิ่นวงเขาเพิ่นเพิ่นโตยาวอาลาดพี่น้อง แม่แยกลูกของเพิ่นแม่บอกแม่ขายแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์บักใหญ่เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องงามนมสีเต้านมงามพี่น้องอุ้ยถ่ายเพิ่นสุดยอดเลยเบิดทุกอย่างยาวอาลาดพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ผู้น่ะแข้งขาดีเบิดถ้ามาจากโคกอ้อคอกโอ่งซิ่งนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง สายพัฒนา อุ้ยสุดยอดสุดยอดเลย ครับผมเปิดเท่าไหร่ก่อน
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ในราคาแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาเด้พี่น้องใหญ่ยาวอีหลีของเพิ่นพี่น้องอุ้ยเป็นตาใจลูกดีเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยอง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์
สามสามแปดศูนย์ห้อยองค์บ้านร่องนำคุณตะการผุดผล
สาวสนใจโทรมาได้
อ่ะโทษจีผู้ใดล่ะ
จีบหอยโอ่งเลย
โอ้จีบห้อยองค์นี่แล้วท่านบ่ได้บ่ได้โอ้ย โทรมาต่อต่อควายนี่ได้อยู่แต่ว่าจะโทรมาจีบเพิ่นว่าโอเคขอบคุณหลายๆหมานเด้อ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยมาปิดชิปกับหอยแตะ
ครับครับ
ควายหน่อยควายงามพ่อใหญ่แตะควายถูก
หมื่นสี่พันหายา
หมื่นสี่พันห้าร้อยอยากแม่สาวหน่อยสีสัน
โบราณโบหลอกงาม้
โอ ยสมางามของเพิ่นอีดีได้อพี่น้องนี่โอ้ยพี่น้อง
สมัยถือก็ได้ถือ
หมื่นสี่พันกับห้าร้อยปิดชิปได้หน่อยแตะ
ครับ
เอายืนนี่ดี
ตัวสุดท้าย
อ่าตัวสุดท้ายน้ำ
ครับ
ลาปิดคลิปของบ้านสมหวังชาแนลน้ำ
แมน
โอ้ยมือนี้คือรอเนี่ย
เก่ารอซ้ำ
รอซ้ำเก่าอาจารย์เพิ่นว่า
พ่อนี่
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับอยากดอก
อยากดอก
ต่อได้
ต่อเอาเพิ่นว่าต่อได้จักน้อยอยู่เพิ่นว่า
ครับงาม
โอ้ยงามของเพิ่นดีดีเด้อพี่น้องพูดอ่ะ โอ้
ตาเต็มแก้มจำอ่องขาวจุด
โอ้เนาะ ขาวเนาะ
ค่อยน้อย
รองเท้าก็มี
เจ็ดเดือนกว่าพอท่าน
โอ้บ่อืมพี่น้องลูกไม่เราไม่ก่อเนาะมันงาม
ลูกไม่เราไม่ขอ
โอเค
มันดี
เนาะ
คือผู้ขายกำพันบดีมันเตี้ย
โอเค
งามได้ตาเต็มแก้ม
พันธุกรรมดีเพิ่นว่าเนาะ
แต่กล้วยงาม
พอใจพอนี้แต่ควายงามควายน้อยควายถือครบวงจร
ครบวงจร
เทพพระบุตรสนาม เทพบุตรตลาดนัดเพิ่นว่า เอาจังสั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นขายถือแบ่งปัน
เปิดปัน
โอเค ไปต่อได้โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
ควายจะแตกควายถือควายน้อย
โอเคครับผมอ่าขอบคุณหลายๆหมานเด้อแต่เด้อ
ชีพคุณ
อ้าวปิดชิปขออนุญาตพ่อแม่พี่น้อง ปิดชิปกับหอยแตะเนาะโอเค ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสิน้ำกัน พี่น้องสวัสดีครับ